สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่องนายบาสบัสซิ่งนะครับผมเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับ ตอนแรกช่องผมเป็นช่องนายบาสออนทัวร์นะแต่เปลี่ยนมาเป็น นายบาสบัสซิ่งนะครับผม ก็ห่างหายกันไปนานครับกับเจ้าน้ำเงินนะ ก็จอดเป็นเดือนครับ ไม่ค่อยได้ถ่าย ไม่ค่อยได้ดูแลมัน ก็พรุ่งนี้ก็ออกงานแล้วครับ ก็เลยวันนี้เช็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ได้ถ่ายตอนเช็ดนะครับ ก็ผมทำคนเดียวนะ ไม่มีมือกล้องครับ เจ้าน้ำเงินก็เหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่าฝุ่นเยอะนะครับ เพิ่มเติมคือฝุ่นนะ เดี๋ยวพาชมด้านหน้าก่อนครับผม ไฟยังติดอยู่นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ก็เหมือนเดิมครับผมแต่ รถไม่มีงานครับ ก็เลยไม่อยากแต่งอะไรมากนะครับ ก็เอาแค่นี้ไปก่อนนะ ลำโพงผมปิดไว้ครับ ตุ๊กตายังอยู่ครบนะ นี่ไฟยังอยู่ครบครับ สติกเกอร์ก็เพิ่งตัดมาใหม่นั่นนะครับ รถนายบาสจัดให้นะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆครับ ครับรอบๆก็ชาร์จแบตไว้ครับ จอดนานแล้วก็ไม่ได้ สตาร์ทเครื่องสตาร์ทไม่ติดนะครับ ต้องชาร์จเอาไว้นะครับ เพราะรถจอดเป็นเดือนแล้วครับ ไม่ได้มาสตาร์ทไม่ได้มาดูแลอะไรเลยครับ ดูแลแต่รถเกี่ยวครับ ข้างๆก็เหมือนเดิมครับ สภาพตอนไปวิ่งโรงงานที่ผมถ่ายไว้ก็สภาพแบบเดิมนะ นี่มิชลิน3ตัวก็ยังอยู่นะครับ สีก็เพิ่งเช็ดรถครับ เลยดูเงามานิดนึงนะ ตอนแรกฝุ่นโคตรเยอะครับ พรุ่งนี้ออกงานงานแรกนะ ในรอบ1 เดือนครับ ตั้งแต่เอาไปวิ่งโรงงานมาก็จอดนะครับ แล้วก็มีสีแตกสีผุบ้างนะ มีรอยสีแตกสีผุ นี่ครับ เห็นไหมครับผม แล้วก็ตรงนี้ครับ นี่ สี แล้วก็ไฟเลี้ยวครับ <laughs> ไฟเลี้ยวนี่ลอยตั้งแต่ไปวิ่งส่งรับส่งพนักงานนะที่โคราชนะ ก็ มันตอนกลางคืนครับมองไม่เห็นก็เลยชน ดีแล้วเป็นแค่นี้ ดีแล้วมันไม่ถึงเลทนี่นะครับ สีแตกครับ ข้างหลังก็เหมือนเดิมนะ ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เหมือนเดิม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:30แล้วนะ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับผม เพราะว่าวันนี้ผมทำรถทั้งวันนะ ก็ไม่ได้ถ่ายนะครับผม มองแต่ทำรถอยู่ คิดลึกไปก็ดูดีครับผม มันเงา พวกนี้ออกงานแรกด้วยก็ต้องให้มันเงาซะหน่อยนะครับ ภายในก็ตอนนี้อาจจะยังขึ้นไปดูไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมืดแล้ว เดี๋ยวไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ภายในก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วครับ ก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ชมภายนอกไปก่อนครับ มันมืดแล้ว เดี๋ยวได้ออกทัวร์เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปหยุดลง YouTube ให้ดูนะครับ ว่าบรรยากาศการออกทริปออกท่องเที่ยวเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะไฟครับ สวยเลยครับ ไฟราวบนตรงนี้ไม่มีโอกาสได้ต่อเลยนะครับ เพราะว่าบันไดเราไม่มีนะ มันต่อยากด้วยครับ มันอยู่ราวข้างบน มันยืนต่อยากครับ ที่สำคัญกลัวความสูงด้วย ผมก็เลยไม่ค่อยกล้านะครับ เดี๋ยวดูมุมกว้างนะครับว่าสวยไหม ทุกคน FC ถามนะครับว่าเจ้าน้ำเงินไปไหนไปไหนก็เนี่ยครับก็จอดอยู่บ้านนี่แหละ ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายด้วย ยังอยู่แบบเหมือนเดิมครับ บรรยากาศก็หนาวนะครับ แต่วันนี้ไม่มีลมนะ เมื่อ 2-3 วันก่อนนี่ลมแบบโคตรแรงเลยครับ ทีมงานรถเกี่ยวก็กลับสงขลาหมดแล้วนะครับผม นี่ตอนแรกรถเกี่ยวจอดอยู่ตรงนี้เยอะแยะเลยครับ เต็มลานบ้านผมเลย โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกทริปทัวร์นะครับ งานทัวร์ เดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอสนุกๆมาให้ดูนะครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ